สวัสดีครับและนี่คือครัวแม่ลูกกับอยู่บ้านก็ทำกินเองได้ และขนมที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือขนมโสมนัส ซึ่งขนมโสมนัสตัวนี้นั้นจะมีส่วนประกอบหลักๆก็คือไข่ขาว ซึ่งเราจะได้จากการแยกไข่แดงกับไข่ขาวในเมนูอื่นมาเป็นส่วนประกอบหลักในการทำขนมโสมนัสตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมโสมนัสกันนะคะ ชื่อของมันคือโสมนัส คือความยินดีปรีดาหรือความมีความสุข การมีความสุขนั่นเองนะคะ ส่วนผสมของขนมโสมนัสนั้นมีไม่มากนะคะ มีแค่ไม่กี่อย่าง แล้วก็วิธีการทำก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการทำง่ายๆ แต่ทำแล้วเสียมาก็เยอะนะคะ มาดูส่วนผสมกันก่อนว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลย ไข่ขาวจากไข่ไก่ ไข่ขาวจากไข่ไก่ที่ไม่มีไข่แดง ไม่มีไขมัน ไม่มีนี่อย่างอื่นเจือปนครึ่งถ้วยตวงนะคะ ไข่ไก่เท่านั้นไม่ใช้ไข่เป็ดนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ถ้าเป็นน้ำตาลทรายก็จะใช้ประมาณ สามร้อย กรัม มะพร้าวขูดขาวคั่วหรือมะพร้าวขูดมือคั่วนะคะ คั่วให้เป็นสีน้ำตาลไม่ใช่คั่วแค่เป็นสีขาวนะคะ คั่วให้เป็นสีน้ำตาล หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม cream of tartar หนึ่งช้อนชา ผงโกโก้ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงโกโก้นั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าเราต้องการที่จะให้ขนมโสมนัสของเรานั้นมีสีน้ำตาลเข้มมากน้อยแค่ไหน ดิฉันชอบสีน้ำตาลอ่อน ก็เลยใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้น ถ้าใครต้องการสีน้ำตาลเข้มๆ ก็เติมเข้าไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะก็เป็นสองช้อนโต๊ะนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลย เราก็ใช้ไข่ขาวจากไข่ไก่ เทใส่ลงไปในอ่าง อย่าลืมว่าใช้ไข่ไก่เท่านั้น ไข่เป็ดใช้ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเริ่มตีด้วย speed หนึ่งก่อน จนกระทั่งมันเริ่มขึ้นฟองนะคะ พอเริ่มขึ้นฟองแล้วเราจึงใส่ cream of tartar ลงไป ตอนนี้เริ่มขึ้นฟองแล้วนะคะ ใส่ cream of tartar ลงไป จนกระทั่งหมดหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วรอจนกระทั่งมันเริ่มขึ้นเป็นครีมขาวจึงใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ให้เริ่มขึ้นเป็นครีมขาวสักหน่อยหนึ่งก่อน ค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่ง เพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่กำลังมันไม่ค่อยแรงไม่สูงมากนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาล ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเครื่องแรงๆเนี่ยใส่ สักสองสามครั้งหมดก็พอเลยนะคะ ทยอยใส่น้ำตาลได้แล้วนะคะ ดิฉันใช้น้ำตาลไอซิ่งก็เพราะว่ามันป่นละเอียดนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลไอซิ่งใช้น้ำตาลทรายก็ได้ แต่ถ้าใช้น้ำตาลทรายในสูตรนี้จะใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยตวงถึงหนึ่งถ้วยตวงครึ่งก็ได้ ปกติแล้วขนมโสมนัสนั้น ถ้าเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมจะมีความหวานมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ดิฉันลดความหวานลงเพราะว่า ทำออกมาแล้วส่วนใหญ่จะบอกว่ามันหวานเกินไปนะคะ ก็เลยลดน้ำตาลลง หลังจากนี้แล้วนะคะ พอเริ่มใส่น้ำตาลเราก็ เพิ่มสปีด ให้แรงขึ้น แล้วก็ใส่น้ำตาลเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลหมด ลืมบอกไปว่า น้ำตาลไอซิ่งนั้นเราจะต้องร่อนก่อนนะคะ แล้วถึงจะตวง หรือจะตวงแล้วร่อนก็แล้วแต่ได้ แต่ว่าอันนี้ดิฉันใช้ชั่ง ชั่งแล้วดิฉันก็ร่อน เพราะว่าน้ำตาลไอซิ่งปกติ เมื่อมันอยู่ในถุงแล้วมันจะมีความชื้น มันก็จะเป็นก้อนนะคะ ตีจนกระทั่งไข่ขาวนั้นตั้งยอด พอมันตั้งยอดเราก็พอเลย อันนี้ยังไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ยังไม่ตั้งยอด จะใช้เวลาในการตีประมาณ ห้า นาทีได้นะคะ ใช้เวลาในการตีประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ ในช่วงที่ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลจนกระทั่งหมดแล้ว คือเราจะต้องตีจนกระทั่งมันตั้งยอดอ่อน แล้วก็เอนเป็นตัว อาร์ เท่านั้นเองนะคะ ไข่ขาวที่เป็นไข่ไก่นั้นนะคะ ห้ามมีไข่แดงปนเด็ดขาดเลย มันจะทำให้ ไข่ตีไม่ขึ้นนะคะ อ่างก็ต้องสะอาด ไม่มีน้ำมัน ไม่มีเนยติดนะคะ สังเกตนะคะว่า เห็นไหมคะปลายมันแหลมแล้วก็งงลงนิดหน่อยเท่านั้นเองแค่นี้พอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ดำเนินการต่อคือผสมกับมะพร้าวและผงโกโก้ ก็จะเป็นอันเสร็จในการผสมนะคะเหลือแต่ว่าเราจะต้องตักใส่ถาดแล้วก็เอาเข้าเตาอบเท่านั้นเองนะคะในการเข้าเตาอบนั้นเราจะใช้ไฟสามร้อยห้าสิบองศาฟาเรนไฮต์นะคะหรือประมาณสองร้อยองศาเซลเซียส หลังจากที่เราได้ไข่ขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ขึ้นเป็น ตรงขึ้นมาแล้วก็ปลายโค้งนิดหน่อยเป็นตัวสระอานะคะเราก็เอามะพร้าวใส่ลงไปในอ่าง มะพร้าวนี่นะคะมีวิธีการอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าคุณคั่วไว้ก่อนล่วงหน้าได้วันหนึ่งก็ดีเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันเย็นแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าคุณคั่ววันนี้แล้วทำวันนี้ ถ้ามะพร้าวไม่เย็นขนมเสีย นะคะอุ่นนิดนึงก็ไม่ได้นะคะอุ่นนิดนึงก็ไม่ได้ต้องเย็นเลยนะคะเสร็จแล้วใส่ผงโกโก้ลงไปในมะพร้าว คนให้เข้ากัน
แล้วเวลาเราคั่วมะพร้าวเราทำยังไงนะแม่
จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้กระทะคั่วก็ได้แต่ว่าถ้าใช้กระทะคั่วเราจะต้องยืนคั่วอยู่ตลอดเวลา วันนี้ดิฉันใช้ฝาอบลมร้อน สองร้อยองศาสี่ครั้งละห้านาที เป่าข้างบนมันก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลพอห้านาทีเสร็จปุ๊บเรากลับด้าน แล้วก็ห้านาทีเสร็จปุ๊บกลับด้านจนกระทั่งมันได้เป็นสีน้ำตาลอย่างที่คุณคุณเห็นอยู่ ต้องให้เป็นสีน้ำตาลทีนี้เรามาเริ่มเลยนะคะหลังจากที่เราใส่ ผงโกโก้ลงไปแล้วเราจะแบ่ง ไข่ขาวเป็นสามส่วนนะคะ เอาส่วนที่หนึ่งใส่ลงไปก่อน คนให้เข้ากัน มันก็จะไม่ถึงกับเข้าเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า ไข่ขาวมันจะเป็นก้อนนะคะ ใส่ส่วนที่สองลงไป ใส่ส่วนสุดท้ายลงไปเลยค่ะ ปาดไข่ขาวลงไปให้หมดนะคะ หรือคุณจะเอามะพร้าวใส่ลงไปในไข่ขาวแทนก็ได้นะคะ วิธีไหนก็ได้ไข่ขาวใส่ลงไปในมะพร้าวหรือมะพร้าวใส่ลงไปในไข่ขาวได้ทั้งนั้นแต่อย่าคนนาน แค่พอมันเข้ากันนะคะแล้วหยุดเลย แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักหยอดลงในถาดอบกันเลย เวลาตักโสมนัสนะคะ ให้ตักขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเลย เสร็จแล้วอย่างนี้ปุ๊บทีเดียวแล้ววางเลย ไม่ต้องกลับไปกลับมานะคะ เพราะถ้ากลับไปกลับมาแล้วก้อนมันจะกลม แต่เราไม่ได้ต้องต้องการให้ก้อนมันกลมนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็วางเลย เว้นระยะให้มันห่างสักนิดนึง เพราะว่ามันจะพองตัวนะคะ เวลาตักวางนะคะ เราจะไม่แต่งลูกมันนะคะ เราจะเราจะให้มันมีแหลมไปแหลมมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้มีขนาดเท่าๆกัน อ่า บางคนอาจจะบอกว่าเราใส่ลงไปในตัวบีบเลยได้ไหม ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความต้องการ แต่ลักษณะของขนมโสมนัสแล้วจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณต้องการจะใช้วิธีการบีบก็ไม่ว่ากัน ให้มีขนาดหางเท่าๆกัน ขนาดก้อนเท่าๆกัน แล้วก็อย่าลืมว่าอย่าคนนาน ถ้าคนนานนะคะ ไข่ขาวมันจะยิ่งเละค่ะ เมื่อสักครู่คุณก็จะเห็นว่าดิฉันคนแป๊บเดียวเอง เวลาตักนะคะ ถ้าจะช่วยกันทำหลายคนเนี่ย ก็ต้องต่างคนต่างคนละถาดไปเลยนะคะ อย่ามาปนกันในถาดเดียวกัน เพราะว่าถ้ามาปนกันในถาดเดียวกันเมื่อไหร่ปุ๊บ ขนาดของก้อนจะไม่เท่ากัน ถ้าสมมุติว่าที่บ้านเราไม่มีแผ่นรองอบนะคะ เราก็ใช้ถาดธรรมดา แต่ต้องทาเนยขาว ทาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าทาน้อยเกินไปแล้วขนมเนี่ย มันไม่มีไขมันเลย มันก็จะติดถาดนะคะ แล้วพอเอาออกมาปุ๊บก็ต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันอยู่ตัวนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็แซะได้เลยนะคะ ช่วงเนี้ย ช่วงที่เราใกล้จะจะเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปจุดเตาอบแล้วนะคะ ขนมทุกอย่างอย่าลืมว่าต้องจุดเตาอบก่อนที่ขนมจะเสร็จนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วขนมเราจะเสีย มันไม่เหมือนขนมไทย คือลักษณะมันคล้ายๆขนมฝรั่งอะนะคะ เพราะว่ามันมีการตีไข่มีอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นขนมไทยหม้อกงหม้อแกงอะไรเราพวกเนี้ย มันก็สามารถที่จะรอได้ แต่ถ้าเป็นอาหารเป็นขนมที่เป็นฝรั่งฝรั่งหน่อย มันก็จะรอไม่ได้นะคะ
เพราะอะไรแม่ถ้าลองถ้าไม่ถ้า
ขนมมันจะยุบ
อืม
เสร็จแล้วนะคะช้อนสุดท้ายได้ไม่เต็มก้อน เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันเลยนะคะ อบทั้งไฟบนและไฟล่าง สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ สองร้อย องศาเซลเซียส ประมาณ สิบห้า นาที แต่ดูได้นะคะ ไป เข้าเตาอบกันเลยค่ะ เอ่อเอาเข้าเตาอบไฟประมาณ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ สามร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะไม่ถึง สองร้อย ดีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ อย่าลืมว่า จุดเตาไว้ก่อนนะคะ จับเวลา สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นเปิดดูได้นะคะ ตอนนี้เราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ สีขนาดนี้พอแล้วนะคะ ปิดไฟเลยทั้งสองด้าน พอดีช่วงสุดท้ายใช้ไฟแรงนิดนึง เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นสักครู่หนึ่งแล้วเราค่อยใส่เอาออกนะคะ เพราะตอนนี้มันยังนิ่มอยู่นะคะ พอหลังจากที่ได้เอาออกจากเตาอบนะคะ ทิ้งเอาไว้ให้มันอยู่ตัวคือให้มันเย็นสักนิดหนึ่งแล้วค่อยแซะเอาออกนะคะ อ่า สีมันก็จะอ่อนน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ นะคะ อย่างเงี้ยใช้ได้ค่ะ ก็อยู่ตัวนะคะ ไม่หดตัวลง ไม่ยุบตัวลง รอให้มันเย็นสักครู่หนึ่งแล้วค่อยเอาออก เหมือนกับขนมกีบลำดวนละค่ะ กีบลำดวนก็ต้องรอให้เย็นสักนิดหนึ่งก่อนเราถึงจะเอาถึงจะแซะออกได้เหมือนกัน กีบลำดวนนั้นถ้าไม่ไม่ไม่รอมันก็ จะแตก เดี๋ยวเราค่อยมานับกันว่าจะได้สักกี่ชิ้นนะคะ แต่ว่าความจริงเนี่ยจำนวนชิ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ พอดีดิฉันทำขนาดเล็กนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ วันนี้จริงๆตอนแรกดิฉันบอกว่าใช้ สิบห้า นาที แต่วันนี้เราใช้ ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็ไฟแรงตอนสุดท้าย เกือบเกือบสี่ร้อย สักประมาณ สองสาม นาทีนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าหน้ามันใช้ได้แล้วแห้งแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรา จะใส่แลกใส่ตะแกรงเอาไว้ให้มันเย็นแล้วก็อบควันเทียนนะคะ
ใส่พักให้เย็นกองแบบนี้เลยใช่ไหมไม่ต้องใส่น้ำเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่ ทิ้งเอาไว้ให้เย็นเลย พอมันเย็นแล้วเราค่อยเอาไป อบควันเทียน ขนมโสมนัสต้องอบควันเทียนนะคะเพราะว่าโสมนัสหรือขนมแห่งความยินดีปีเปรมขนมแห่งความดีใจ ต้องมีกลิ่นหอมของเทียนอบแล้วก็กลิ่นหอมของมะพร้าวคั่วค่ะ เราจะอบควันเทียนกันนะคะอย่าลืมว่าต้องขูดไส้เทียนเพราะว่าไส้เทียนเนี่ยมันจะแข็ง ถ้าเราไม่ขูดไส้เทียนเวลาเราจุดมันจะจุดยาก จุดให้มันกินไปถึงเนื้อในนิดนึงนะคะเพื่อที่มันจะได้มีมันจะได้ หอมควันเทียนพอดีก้อนนี้จะจะหมดแล้วนะคะ ดิฉันเลยจุดอีกก้อนหนึ่ง ให้มันมีเปลวไฟไปถึงเนื้อเทียนนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่หอม อันนี้เนื้อเทียนสูงนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีกระดาษวางทับบนพลาสติกซีลนะคะ มันทะลุเห็นไหมคะ เอากระดาษกั้นไม่ให้ ไม่ให้ความร้อนจากเทียนมันทะลุ ให้เห็นไหมคะควันเทียนจะเยอะมากเลยเราก็เก็บควันเทียนเอาไว้จนกว่าควันเทียนจะหมดนะคะถึงจะเปิดได้ ถ้าคุณต้องการให้หอมมากๆคุณก็จุดสักสองรอบหรือสามรอบก็ได้แต่ถ้าไม่ชอบไม่จุดเลยก็ยังได้นะคะให้หอมกลิ่นมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ อบควันเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาแพ็คลงกล่องได้เลยนะคะ
งั้นแค่นี้เราก็เสร็จแล้วใช่ไหมแม่ถ้างั้น
ใช่ เสร็จแล้ว กรอบนอกข้างในจะนุ่มนะคะ เราได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบอันเนาะ
ใช่ครับร้อยยี่สิบชิ้น
หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น
แต่ทั้งนี้นั้นก็ขึ้นกับว่าเราทำก้อนเล็กก้อนใหญ่ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าเราทำก้อนเล็กก้อนใหญ่
งั้นเสร็จนี่จัดลงกล่องก็พร้อมทานแล้วใช่ไหมครับแม่
ใช่แล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าเราต้องการให้มันเกรียมกว่านี้เราก็อบให้มันนานกว่านี้ไฟของเรามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยอยู่ตัวเท่าไหร่ ถ้าใช้เตาอบไฟฟ้านะคะจะ แน่นอนกว่าเตาอบแก๊ส
เอาละครับเพื่อนๆแล้วก็เสร็จไปแล้วกับขนมโสมนัสในครั้งนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับวิธีทำง่ายกว่าที่คิดเลยใช่ไหมครับมีแค่ไม่กี่ขั้นตอนแค่ผสมตีไข่ขาวแล้วก็ผสมมะพร้าวแล้วก็ปั้นเป็นก้อน แล้วก็เข้าเตาอบเท่านั้นเองเราก็จะได้ขนมที่แสนอร่อยแถมทำง่ายๆออกมาแล้ว ซึ่งผมได้ลองชิมไปก่อนเนี่ยนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากกรอบนอกหนึบหนับข้างในความหวานก็กำลังพอดีครับเรียกว่า งานนี้อร่อยสุดๆแน่นอนเลยครับกับขนมโสมนัสตัวนี้
ค่ะ แต่ถ้าเป็นเตาอบไฟฟ้า ถ้าสมมุติว่าคุณคุณใช้เตาอบไฟฟ้านะคะ จะทำง่ายกว่าเตาอบแก๊สของดิฉันเยอะเลยค่ะ ดูให้มันให้มันออกสีน้ำตาลซะก่อนแล้วค่อยเอาออกจากเตานะคะ อย่าให้มันยุบ
และสำหรับขนมโสมนัสตัวนี้แม่ไข่ขาวที่เราใช้คือไข่ขาวจากไข่ไก่ใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะได้มาจากขนมตัวไหนอ่ะ
ใช่ ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่เราที่เราได้มาจะได้มาจากฝอยทอง ได้มาจากเม็ดขนุน อย่างที่เราตั้งใจคือเราตั้งใจจากเม็ดขนุนเผือกเมื่อคราวที่แล้วที่เราได้ทำไป อันนั้นเราใช้ไข่ไก่จำนวน สี่ห้า ฟอง เราก็เลยเหลือไข่ขาวจากไข่ไก่มาค่ะ
แล้วก็จากสูตรนี้นะครับเราจะทำขนมโสมนัสออกมาได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะแม่
ขนาดชิ้นเล็กๆเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราทำชิ้นใหญ่กันก็ได้จำนวนน้อยลงนะครับ
ใช่ก็จะได้จำนวนน้อยลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้ประมาณสองถาดนะคะ สองถาดใหญ่นะคะ เวลาเข้าเตาอบ
ขึ้นกับว่าเราจะทำเป็นก้อนขนาดไหนด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็เช่นเดิมนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปการทำขนมอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเวลาที่ช่องเรามีคลิปอะไรใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆตามที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับและสำหรับเมนูหน้าผมกับแม่จะเมนูอะไรมาทำให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ